อายค่ะ อาชีพพนักงานออฟฟิศนะคะ ที่หันมาใส่ใจเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแบบจริงจังเนี่ย เพราะว่ามีคนใกล้ตัวป่วยเป็นโรคไตค่ะ อายก็จะเห็นเลยนะคะว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะ เนื่องจากคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยเขาต้องทานยากดภูมิคุ้มกันเอาไว้ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยต่ำ ติดเชื้อโรคได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ อย่างแม้แต่การไปดูหนังในโรงหนังที่เราทำกันเนี่ยเขาทำไม่ได้นะคะ คือจะเลี่ยงเลยเพราะว่ากลัวว่าจะไปได้รับเชื้อโรคจากในนั้นกลับมา หรือแม้แต่การเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะแพ้ง่ายมาก ที่สำคัญอีกอย่างก็คือจะเป็นไข้สูงบ่อยๆค่ะ พอมีโอกาสได้นั่งคุยกับเขาอย่างจริงจังเนี่ย มันก็ทำให้อายคิดขึ้นมาได้เลยว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ เพราะมันเป็นเหมือนด่านแรกที่จะทำให้เราชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราทุกคนเจออะไรกันบ้าง เสื้อผ้าที่เราใส่ค่ะ เครื่องสำอางที่เราใช้นะคะ แม้แต่อาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ย แล้วร่างกายเราเนี่ยต้องเอาภูมิคุ้มกันเนี่ยมาต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งถ้าภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยเราแย่เลยนะคะ เราเป็นผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ก็เปรียบเทียบเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง มีงานวิจัยรองรับไหม นั่งลิสต์ออกมาเป็นข้อๆเลยค่ะ ดูแลลึกไปถึงจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีเลยค่ะ พอเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็พร้อมกับทุกๆอย่าง ทำงานได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสุขภาพ เหมือนร่างกายมีเกราะป้องกันที่ดีค่ะ สำหรับอายการดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ดีกว่าการต้องมานั่งรักษาเอาวันข้างหน้า อยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ไม่ต้องรอจนเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล แล้วค่อยมานั่งรักษากันค่ะ โคว่าวันละเม็ดก่อนนอน ง่าย คุ้ม แลกกับสุขภาพที่ดีค่ะ